สร้างเงินล้านแรกของคุณในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย Platform ITS ก่อนอื่นผมก็ขอถามคุณก่อนว่าทุกวันนี้คุณใช้จ่ายค่าโปรมือถืออยู่ที่เดือนละเท่าไหร่ สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน แล้วถ้าจากวันนี้ไปผมจะช่วยให้คุณใช้จ่ายค่าโปรมือถือต่อเดือนในราคาที่ประหยัดและคุ้มค่ากว่านี้คุณต้องการไหม ที่จากเดิมคุณจ่ายอยู่เดือนละ สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน หรือ สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีเท่านั้นเองคุณจะได้โทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะได้เล่นเน็ตที่ความเร็วสูงสุดไม่ลดสปีดแบบจุใจไปเลยตลอดทั้งหนึ่งปีเต็ม แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณต้องการใช้จ่ายค่าโปรมือถือในราคาที่ประหยัดและคุ้มค่าแบบนี้ คุณจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้จ่ายโปรมือถือในราคาที่ประหยัดและคุ้มค่าแบบนี้ หรือช่วยให้คุณสามารถใช้โปรมือถือแบบนี้ฟรีไปเลยตลอดชีวิต สิ่งสิ่งนั้นก็คือ Platform ITS Platform ITS จะช่วยคุณประหยัดค่าโทรค่าเน็ตด้วยโปร วี ไอ พี คุณจะได้รับโทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่จำกัดแบบจุใจ คุณจะได้รับเล่นเน็ตที่ความเร็วสูงสุดไม่ลดสปีดไม่จำกัดแบบจุใจ ในราคาเพียง สองพันเก้าสิบ บาทต่อปี เฉลี่ยแล้วแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง Platform ITS จะช่วยคุณสร้างรายได้จากการทำงานอยู่ที่บ้านแนะนำคนที่เรารักมาใช้โปรมือถือในราคาถูกๆ เพียงเท่านี้ก็จะสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้อย่างมหาศาล ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้านได้จริงภายในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะทุกวันนี้ไม่มีใครอยากใช้โปรมือถือในราคาแพงๆอีกต่อไป Platform ITS จะช่วยคุณสร้างรายได้บนพื้นฐานความจำเป็นของมนุษย์เพียงแค่เรามาร่วมเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ เปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการได้ง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวในมือคุณ ผมพูดมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าหากว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่มีความฝัน จงอย่าปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่ความหวัง จงออกลงมือทำเพื่อสร้างให้มันเป็นความจริง ถ้าหากว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเจ้าของ Platform ITS สนใจอยากจะร่วมสร้างชีวิต สร้างธุรกิจ สร้างเม็ดเงินบน Platform ITS สามารถเอื้อมนิ้วของคุณไปกดลิงก์ที่ผมฝากไว้ด้านบน หรือด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไป ผมก็ขอฝากไว้ว่า ITS ที ทู อาร์ เราสร้างรายได้บนพื้นฐานความจำเป็นของมนุษย์อย่างแท้จริง ดังนั้นจงอย่ารีบด่วนปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจจะกลายเป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหามาทั้งชีวิตก็เป็นไปได้ครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่ปลายทางของความสำเร็จนะครับ ผมชาริฟ วัยรุ่นร้อยล้าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ